สู้ Guten Tag สวัสดีครับ บทที่หนึ่งเลยนะครับในการเรียนภาษาเยอรมันก็คือการเรียนรู้ตัวอักษรในภาษาเยอรมัน หรือเราเรียกว่า die Buchstaben นั่นเองนะครับ มีอะไรบ้างก็จะเหมือนกับภาษาอังกฤษนะครับ ก็จะมีทั้งหมด ยี่สิบหก ตัวที่ภาษาอังกฤษมีนะครับ ตั้งแต่ A ถึง Z นะครับ แต่จะมีการเรียกที่แตกต่างกันไปนะครับ แล้วก็จะมีตัวที่เพิ่มเข้าเข้ามาอีก สองสาม ตัวนะครับ เดี๋ยวครูจะไล่ไปทีละตัวให้พวกเราอ่านตามด้วยนะครับ ก็เริ่มตั้งแต่ A B C เลยนะครับ ตัวที่หนึ่งก็คือตัว R ครับ R ตัวที่สอง B ตัวที่สาม C ก็จะเป็น R B C นะครับ คราวนี้ครูจะพูดหรือว่าร้องเพลงตั้งแต่ R ไปจนถึง Z จาก A ถึง Z เลยนะครับ เป็นภาษาเยอรมันนะครับ แล้วเราค่อยมาดูทีละตัวนะครับ ว่าตัวไหนที่น่าสนใจบ้างนะครับ เริ่มแล้วนะครับ R B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z นะครับโดยเฉพาะตัว Y นะตัว Y ในภาษาอังกฤษเนี่ยเยอรมันเรียกว่า Y Y เวลาพูดก็จะเหมือนตัวตัว U ก็คือตัว U แล้วก็มีจุดๆข้างบนเราเรียกว่า umlaut นะครับ เรียกว่า U นะครับ ความแตกต่างระหว่าง U กับ U ตัวที่เป็นตัว U นี่แหละ ที่มี umlaut ที่มีจุดๆสองจุดข้างบนกับที่ไม่มีนะครับ เอาตัวที่ไม่มีก่อน ตัวที่ไม่มีก็มันเราจะเรียกว่าตัว U ธรรมดา ก็เหมือนสระอูในภาษาในภาษาไทยนะครับ แต่ตัวที่มีจุดๆข้างบนเราเรียกว่า U นะครับ ซึ่งในภาษาไทยเสียงตัวนี้ไม่มี เราก็พยายามฟังแล้วก็เลียนแบบ แล้วค่อยฝึกนะครับ ให้มันกลายเป็นเสียง U ให้ได้นะครับ ดูความแตกต่างก่อนระหว่าง U กับ U U U นะครับ เช่นเดียวกัน ไอ้จุดๆเนี่ย umlaut เนี่ยก็จะไปอยู่บนสระโอเหมือนกัน ถ้า O ธรรมดานะครับ ก็เรียกว่า O นะครับ แต่พอมีจุดๆปุ๊บ O umlaut เราจะออกเสียงว่า E E O E O E โอเคไหมสองตัว กลับไปที่ตัว U เดี๋ยวครูทำให้ดูนะ U กับ O นะครับ U U O E นะครับ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งนะครับ ที่ใส่จุดๆ หรือว่า umlaut ข้างบนนั่นคือสระอา นั่นคือตัวแรกเลยนะครับ เราเรียกว่า R umlaut ออกเสียงว่า R R ง่ายมาก อย่างเช่นคำว่า cheese นะครับ ออกเสียงว่า Käse เขียนว่าตัว K แล้วก็ R umlaut S แล้วก็ A ออกเสียงว่า Käse จะไม่เป็น Kase แต่เป็น Käse โอเคไหม เพราะฉะนั้นตอนนี้มี สาม ตัวที่มี umlaut คือ U umlaut ออกเสียงว่า U O umlaut ออกเสียงว่า Ö ส่วน R umlaut ออกเสียงว่า R โอเคไหม แล้วก็มีตัวหนึ่งในภาษา Deutsch ก็คือตัว double S นะครับ หรือเราเรียกว่า Doppel S นะแต่เราจะเขียนว่า Eszett Eszett นะครับ เขียนคล้ายๆตัวเบต้าก็เป็นตัว S ธรรมดานะครับ หรือบางทีเขาก็จะเรียกว่า S scharf นะครับ S scharf นะครับ จะมีอย่างเช่นอยู่ในคำว่า Straße Straße ซึ่งแปลว่าถนนนะครับ S T R A Stra แล้วก็ S Z E Straße แปลว่าแปลว่าถนนนะครับ อย่างเช่น Sathornstraße Silomstraße อย่างนี้เป็นต้น ถ้าเป็นถนนช้อปปิ้งในสตุตการ์ดก็จะเป็น Königstraße Königstraße นะคำว่า König ก็มี Umlaut ด้วยนะครับ เสียงจะเป็นเสียง O Umlaut เป็น Königstraße อย่างนี้นะครับ เดี๋ยวทบทวนอีกหนึ่งรอบนะครับ A B C อาจจะเป็นร้องเพลงนะครับ ให้พวกเราฝึกไปพร้อมๆกับครูนะ A อ่ะ eins zwei drei A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y und Z und Z und Z อ่ะทีนี้มันมีตัวพยัญชนะ Buchstaben ที่มาพร้อมกัน สอง ตัว คือ C H และมาพร้อมกัน สาม ตัวคือ S C H สอง สองชุดเนี้ย C H กับ S C H เนี่ยใช้บ่อยมากในภาษา Deutsch ครูมีความจำเป็นจะต้องเล่าให้เราฟังนะครับ ตัว C H มีอยู่ในคำว่าฉันคำว่าผมที่เรียกตัวเองเนี่ยคือ ich นะครับ เราเขียนด้วยตัว I C H นะครับ ภาษาเยอรมันเรียกว่า I C H ก็จะเป็น i เสียงออ่างสระอิสั้นๆก่อน i แล้วก็ทำเป็น C H เนี่ยจะเป็นลม ลม เหมือนเราจะพูดคำว่าขี่นะครับ ich อย่างนี้เป็นต้นนะครับ i แล้วก็นะครับ I C H ฉันก็จะพูดว่า ich ich อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้คือ C H หรือว่าคำว่าหนังสือ B U C H เขียนด้วยตัว B สระอูก็เป็นบูธรรมดาแล้วออกเสียงลม C H คราวนี้ลม C H นอกจากเป็นลมแล้วก็อาจจะเป็นลม k ได้ด้วย อย่างเช่นคำว่าหนังสือจะออกเสียงเป็น book book อย่างนี้เป็นต้น ฉันอ่านหนังสือก็จะได้ว่า ich lese ein Buch ich lese ein Buch อย่างนี้เป็นต้นนะครับ นี่คือลม C H อีกตัวหนึ่งตัวสุดท้ายสำหรับคลิปนี้ละก็คือตัว S C H ซึ่งใช้บ่อยมากๆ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 เลยสามตัวเลยนะครับ S C H S C H นะครับ ออกเสียงเป็น ch ch อย่างเช่นคำว่าปลา โอเค ปลา ในภาษาอังกฤษคือ fish นะครับ F I S H นะครับ ออกเสียงว่า fish เยอรมันก็ออกเสียงว่า fish เหมือนกัน แต่เขียนห้าตัวก็คือ F E f นะครับ ตัว F ธรรมดาแล้วก็ออกเสียงสระ e นะครับ แล้วก็ลม S C H F E S C H ออกเสียงว่า fish fish นะครับ ฉันกินปลา ich esse Fisch ich esse Fisch นะครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อน Tschüss, auf Wiedersehen, bye bye.